วันนี้เรามาลอง ทดลองพระร่วงหลังร่องกัน อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว เมื่อขี้คือ หน่อกล้วยมันปลูแบบนี้นะคะ เพราะว่าลองพระสององค์ก่อนไม่ปาน เนี่ย กินจากควันควันต้นเดิมนะคะ ปาด ปาดออก เพื่อไม่ให้เปลืองต้นกล้วยนะคะ แล้วเราก็วางไว้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆหรือว่าสองชั่วโมง แล้วก็ ค่อยมา ดูนะคะว่าพระเนี่ย จะมีความขลังศักดิ์สิทธิ์ไหม ถ้าหากว่าพระไม่มีความขลังเราก็ นำไปวัดให้พระท่านสวดยัดใหม่นะคะ อ่ะ เนี่ยแล้วเราก็วางไว้นะคะวางพระไว้ อ่ะ อ่า อ่ะ พระร่วงหลังรางพื้นนะคะ ร่วงหลังร่องเนี่ย ลององค์นี้นะคะต้นนี้ อ่า วางไว้ ส่วนองค์นี้ก็เคยลองมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะยอดกล้วยไม่ปลูก อ่ะ วางไว้คู่กันอ่ะ ครบประมาณชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ากล้วยจะแตงหน่อออกมาไหมคะ อ่าเดี๋ยวเราไปต้นต่อไปกันนะคะ